สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Jazz GE นะ Jazz โฉมที่ 2 ก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ มีสวิตช์ multifunction อยู่แล้วก็พวงมาลัยพี่เขาเอาหนังมาหุ้มนะ คืองานเดิมเขาอะเริ่มลอกแล้ว ตอนนี้พี่เขาจะถอด ตัวพวงมาลัยเนี่ย เอาไปหุ้ม Kevlar นะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนเอา พวกนี้ใส่เข้าไปก่อน เห็นไหมเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันครับ เห็นไหม นี่นะครับ มันเป็นรูประแจน็อตหกเหลี่ยมนะเห็นไหมเดี๋ยวเราใช้หกเหลี่ยมใส่เข้าไปไขนะครับ ไม่ใช่หกเหลี่ยมเนี่ยเป็นประแจดาวดิ นี่เราใช้อันนี้ไข ใช้ประแจดาวไขนะครับ คือมันจะฝืดแหละ ผมใช้ประแจ เบอร์ 10อ่ะ งัดเข้าไปกับตัวประแจดาวอีกทีหนึ่งแล้วก็ไขนะ ไม่งั้นมันเอาไม่ออกอะครับ ยังไงก็ไม่ออก แข็งจัดเลย เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ airbag นะ เนี่ย ชิ้นนี้ก็คือชิ้น airbag เห็นไหม เราต้องถอดอันนี้ออก ถอดอันนี้ เห็นไหมแล้วก็อันที่ข้องใจกันนะครับ ก็คือ multifunction เนี่ย มันมีแล้วเราจะถอดยังไง อันนี้มีทั้ง multifunction ทั้ง paddle shift เลยนะครับ เนี่ย มี paddle shift ด้วย มี multifunction ด้วย ชุดสายไฟเขารวมกันอยู่ในนี้ ง่ายๆเลยครับ ถอดอันนี้อันเดียว เนี่ย เราดึงปลั๊กอันนี้ออกมาปุ๊บอันเดียวเท่านั้นแหละ ใช้ได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูว่าสายแต่มาจากอันไหน อันนี้รู้สึกสายแต่มันจะมาจากอันนี้ เนี่ยสายแต่เส้นนี้มาจากอันนี้ เดี๋ยวขอแกะก่อน ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราดึงออกมาก็ใช้ก็เรียบร้อย ขยายได้ อันเนี้ย แลดูแล้วแกะยาก เดี๋ยวผมแกะกิ๊บอันนี้ก่อน อันนี้กิ๊บอันนี้แกะไม่เท่าแกะไม่ยากเท่าไหร่แกะนี้ออก แล้วก็ไอตัวเนี้ยตัว แอร์แบ็กเนี่ย ปกติแล้วผมจะถอดจากอันนี้นะ แต่แลดูแล้วมันงัดยาก เราดึงปลั๊กอันนี้ออกกันแหละ เหมือนกัน ปลั๊กก็มีล็อกนะเนี่ย ออกมาทั้งดุ้นเลยนะจบ อ่ะจับให้ด้วย ปกติแล้วมันจะเป็นเบอร์ 17 นะ แต่ว่า Honda จะเป็นเบอร์ 14 ครับ หายากนิดนึง เดี๋ยวปล่อยเลยนะ ต้องใช้บล็อกเบอร์ 14 นะ แล้วก็ยาวหน่อย น็อตมันค่อนข้างแข็ง สังเกตดูหลาย ๆ รุ่นที่เราถอดนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวเมียนะ แล้วมันจะเป็นแกนขึ้นมา แต่อันเนี้ยมันเป็นน็อตตัวผู้ เห็นไหม ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ Honda ไม่เหมือนชาวบ้าน แล้วก็ อันนี้ปลั๊กแต่อยู่ในนี้เห็นไหม ต้องถอดยังไง นี่นะครับปลั๊กแต่นะอยู่นี่นะเห็นไหม นี่ แล้วมันรวมกันอยู่ในสายนี้กับปลั๊กอันนี้นี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องถอดออกมาก่อน ชุด multifunction นี่อาจจะต้องคาไว้ในรถนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อนนะ ถอดออกมาก่อน โอ้โหอันนี้แดกยากเลย ปัญหาคือว่า มันทุบไม่ออก ต้องใช้ตัวดูดเอาดูดคอพวงมาลัยนะ อย่างที่มีหลายๆคนถามผมนะว่า เอาไม่ออกเอาออกได้ยังไงเนี่ยก็ต้องใช้นี่แหละ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอาออก ทีนี้ สายแตมอยู่ในนี้ ปลั๊กแต่นะครับเส้นริมขวาเนี่ยนะเขียวเหลืองเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทำพินมาใส่แทนนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตัดปลั๊กหรือคาปลั๊กหรือยังไงนะเดี๋ยวทำพินใส่ไปเพราะเดี๋ยวยังไงพี่เขาจะใส่พวงมาลัยเดิมคืนอยู่แล้ว ทำพินแล้วนะ นี่ผมไปย้ำพินมาใหม่แล้วให้เป็นหัวเล็กๆนะครับและข้างนี้ก็จะเป็นหัวไว้เสียบไอ้นี่ปกติ เนี่ย ข้างนี้ก็เป็นพินนะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ที่คอนะครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่า ขี้เกียจไปตัดสายของเก่าออกแล้วมาต่อนะเราทำแล้วก็อันนี้ร้อยเดียว ส่วนสายแอร์แบ็กเนี่ยเดี๋ยวไว้ข้างล่าง นี่ลองอีกที ดังทีนี้ เอารถไปตั้งคอก่อน ยังไงก็ต้องตั้ง เมื่อสักครู่นะผมย้ำพินใส่ไปข้างล่างนะพอดีผมกดถ่ายแล้วไม่ได้ดูให้ดีนะ เนี่ยย้ำพินลงไปแล้วก็เสียบข้างล่างเสร็จแล้วก็เดินสายขึ้นมานะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอารถไปลองตั้งคอก่อนว่า มันตรงหรือไม่ตรงยังไงนะ หอบเหมือนกันนะคันนี้ เล่นเอาเหนื่อยเลย กว่าจะเอาคอพวงมาลัยออกได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแจ๊สนะครับ เป็น Honda ที่มันใช้คอรหัสH8 นะครับ H8 Airbag อะไรพวกนี้นะ ผมจะแนะนำว่า ไปร้านเถอะ ขนาดร้านยังหอบแดกเลยทำเองเหนื่อยเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ามันจะตรงไม่ตรงนะ ก่อนที่เราจะไขน็อตนะ อย่าขับสวืสวาร์นะสวืสวาร์ ขับช้าๆเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะเดี๋ยวพวงมาลัยมันหลุดขึ้นมาละงานเข้าเลยเพราะยังไม่ได้ไขน็อตนะเห็นปะ ไฟ airbag โชว์แล้ว อยากให้ดับก็ใส่สายหลอกนะครับแต่ว่า พี่เขาบอกว่า เดี๋ยวพี่เขาจะเอา รถไปหุ้มพวงมาลัยเดิมมันก็จะถอดนี้ออกเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่นะครับ โอเคตอนนี้ขึ้นทางตรงแล้วก็ พวงมาลัยตรงดี ใช้ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปแล้วเราก็ไขน็อตได้เลยเนาะ ก็ขออภัยด้วยครับคลิปนี้เสียงไม่ดีนะไมค์ติดที่ปกคอแล้วมันต่อมาที่โทรศัพท์แล้วมันไม่ดังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาพากย์ครับแล้วกัน เรื่องเปลี่ยนคอพวงมาลัยเนี่ยครับก็สามารถดูในคลิปอื่นได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ จะ คล้ายๆกันขั้นตอนการใส่คอใส่คอพับแล้วก็ใส่พวงมาลัยครับ อันนี้ผมเร่งภาพให้ดูเนาะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ดูผมมีอธิบายอย่างละเอียดไว้หลายคลิปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มา ประมาณนี้แหละอย่างที่บอกไว้ ด้าน อย่างที่บอกไว้ตรงต้นคลิปนะครับว่าคันนี้พวงมาลัยมันเป็น multifunction นะ ก็เลยมาทำให้ดูนะครับว่าเขาถอดกันยังไงนะ multifunction ส่วนสายที่ผมต่อเพิ่มอ่ะถ้าไม่ได้ต่อ สายต่อเพิ่มที่เป็นสายแต่ครับ ถ้าเราจะ ใช้อันเดิมก็ได้นะแต่มันจำเป็นจะต้องตัดสายนะผมเลยทำพินเสียบเอาดีกว่า ดูตามร่องเลยที่ผมให้ดูเลยนะครับไม่ยากไม่ยากทำตามได้นะสำหรับเพื่อนๆมีข้อสงสัย อะไรนะครับก็ทักมาถามผมได้นะทั้งทางไลน์จะโทรมาหรือจะยังไงก็ว่ากันไม่มีปัญหาถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกท่านนะครับรับปาก สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆใหม่ๆหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปสอนอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ